Brookhaven map อะไรวะ วะ รับสมัครแม่บ้านหลังที่สิบแปด ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ เล่นไงวะ อ่ะปุ๊บปุ๊บ กูเป็นตัวอะไรเนี่ย เอ่อ แต่งไงวะ เนี่ย อะไรวะ ชุดปุ๊บ ไม่มี เดี๋ยวกูแต่งอะไรของกูเนี่ย โอเค ช่างแม่งอะ บ้านหลังที่สิบแปด กูจะดูไงวะ เดี๋ยวนะ เออโอเค ไปสมัครงานที่
สตูล
หลังที่สิบแปด ไหนวะ เออรู้ มีรถนี่หว่า เดี๋ยวนะ
หน้าคนรักเก่า
หลังที่สิบสามกดนี่เหรอ สิบเอ็ด สิบสอง นี่สิบสาม นี่ นี่ เดี๋ยวทำไมไม่เสียงวะ ยาจกนิดนึง ยาจกนิดนึง อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย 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 ทำไมอุ้มกูอ่ะ อุ้ย เอ้า เอา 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 what teleport เอา ไอ อะไรวะ ให้ทำใย เปลี่ยนชุดสีดำ ชิบหายแล้วกูไม่เคยแต่งด้วย อ่า ชุดสีดำเหรอ เอ่อ กูเคยเล่นอ่ะ
ว่าไม่เค ว่าไม่เค ว่าไม่
นี่ไง สีดำ งานศพใครวะไอ้เหี้ย กางเกง อ่า นี่ นี่ไง
ดำพอไหม
นี่ เฮ้ย งานศพใครวะเหี้ย ทำไมต้องใส่ชุดสีดำอ่ะ
เพราะเราเป็นวัยรุ่นเทศดีเราเลยแต่งตัวเทศดีและฟังเพลงเทศดี
บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกัน คนตั้ง
อ่ะ ฝั่งนี้ ฮะ เป็นห้องนอน อันนี้เหรอ ศพเนี่ยนะ นอนได้เหรอ นอนได้จริงเหรอ เออเออ เออไม่กูอยากนอนในบ้านอะกูไปละไอ้เหี้ย กูไปละไอ้เหี้ย
คุงลุงข้างหลังข้างหลังข้างคุงลุงข้างหลังข้างหลัง
ทำไงอะพ่อบ้านต้องทำไงโอ้นี่ไงดูฝุ่นดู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 นี่อ๋อนี่พ่อบ้านดูดู ดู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  อ่า ดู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  ดูให้หมดดูเออเออดูจากข้างในนะไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหโอ้โห ห้ามขึ้นชั้นสองโอเคครับโอ้
คุงลุงข้างหลังข้างหลังข้างคุงลุงข้างหลังข้างหลัง
พรุ่งนี้เขาไม่มาอ้าว อ้าว อุ้ย อุ้ยให้เงินด้วย อู้ อู้ ไอ้เหี้ยเจ้าของกูเจ้าของเก่ากูมาแล้วไอ้เหี้ย เหี้ยชิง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  เหี้ย ใช่ ใช่มันกูไปแล้วไอ้เหี้ยมึงไปไกลๆเลยไอ้เหี้ยกูไม่อยู่กับมึงแล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ย
คุงลุงข้างหลังข้างหลังข้างคุงลุงข้างหลังข้างหลัง
มาทำทุกวันทุกวันเลยเหรอ อุ้ยอุ้ยนี่อารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์ดีไม่มีความ ไปทำบุญทั้งสอง ฮะทำไงวะ ไปทำบุญทั้งสองคืออะไรทั้งชั้นสองเหรอ ทั้งสอง อะไรทำบุญอะไร เออเออเออ เออ อุ้ยเหี้ยอุ้ย เหี้ยมีเลเซอร์ด้วยอุ้ย ให้กูทำความสะอาดเหรอ เลิกงานเลิกแล้วเหรอไอ้เหี้ยโหมึงปล่อยโห มึงปล่อยซะเร็วเลย โอเคเลิกงาน โอเค นี่ thank you bro thank you bro ยี่ไปแล้วจ้า ชี้กูหางานใหม่ดีกว่าเฮียรีบเพ่นเลยเฮีย กูไม่เอาแล้วงานนี้เฮีย
คุงลุงข้างหลังข้างหลังข้างคุงลุงข้างหลังข้างหลัง
ท่าส้นตีนอะไรของกูเนี่ยท่าส้นตีนอะไรวะ ท่าส้นตีนอะไรวะเฮีย
C B dop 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 yes yes C D B D C B D D dop
อะไรวะ
คุงลุงข้างหลังข้างหลังข้างคุงลุงข้างหลังข้างหลัง
เออ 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 โอ้ยอยากเต้นท่าส้นตีนเหมือนกันเลยเฮียกูไม่ชอบ เออ เออเจ้านายเจ้านายกู
คุงลุงข้างหลังข้างหลังข้างคุงลุงข้างหลังข้างหลัง
เอ้า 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 ให้กูทำงานอีกแล้วเหรอโอ้หัวติดหัวติดโอ้ โอ้หัวติดโอ้ อ่า อ่าเอาสะอาดเหรอได้ครับ โอ้ใช้ยังใส่ไม่สะอาด
C B D B D dop dop
เออเอออ่าสะอาด เออ
C B D B D dop dop yeah C B D B D
เออเออเอออ่ะสะอาดจังนี่กูนอนด้วยนี่
C B D B D dop dop yeah
อ่ะ เธอต้องนอนห้องนี้ทุกคืน เลยอ๋อ
คุงลุงข้างหลังข้างหลังข้างคุงลุงข้างหลังข้างหลังข้าง
<laughs> ท่าตัวหนอน อือ อือ
คุงลุงข้างหลังข้างหลังข้างคุงลุงข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยซื้อได้เหรอ กูไปแล้วเฮียกูไปแล้วเฮีย เฮียกูไปแล้วกูไปละ